สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer อยู่กับ game Garden Tower Defense นะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยผมพ่ายแพ้อย่างราบคาบนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาจะแก้แค้นทุกคนนี่ฮะ ผมไปหามาแล้วครับผมนี่ครับตัวละครนี่ฮะนี่ครับผมเป็นตัวละครที่โคตรเทพโคตรโหดนะ Big Mushroom นะครับผมแล้วก็เป็น Speed Sprinkler นะครับผมจะมาล้างแค้นในวันนี้นะครับ โดยเซตนี้นะครับเซตที่ใช้เป็น Radish นะฮะแล้วก็เป็น Money Tree Speed Sprinkler เออแล้วก็เป็น Laser Plant แล้วก็เป็น Big Mushroom นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เราไปเรื่องไปดีกว่านะ แก้แค้นแก้แค้นนะมามามา เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูเลยนะ ความพ่ายแพ้ของไอ้พวกปีศาจร้ายนะไอ้พวกหนูมดแมลงปลวกอะไรพวกนี้นะฮะต้องพ่ายแพ้แก่ผลไม้ของผมนั่นเองทุกคนโอเค ผมเลือกเป็นโหมด Insane ไปเลยนะครับ แล้วผมจะวางเป็นนี่ฮะ Radish ก่อนเลยนะทุกคนแล้วเรากดคูณสองไปเลยนะฮะกด on auto skip นะครับโอ้ยหลุดหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรครับแค่หลุดแค่นี้ชิวๆอืมไม่ได้แบบคณามงคณามือ มาระวังตัวเพิ่มเพิ่มนะครับ วางตัวเพิ่มวางตัวเพิ่มป้าบวางไปโอเคสองตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ตัว Radish มันเก่งนะทุกคนมันต่อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เนี่ยเห็นไหม อืมตัวหลุด <laughs> ทำไงดี ผมว่าผมไม่แพ้หรอกครับทุกคนอืมมาดูกันใหม่อะ รอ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 นี่อัพตัวนี้อัพตัวนี้นะฮะ รอเลยมาแล้วมาแล้วอัพโอเคไหวแล้วครับไหวแล้วครับไม่หลุดแล้วนะฮะเพราะว่ามันตีไวแล้วนั่นเองทุกคน มาดูกันจะเป็นยังไงนะฮะบอกเลยครับชิวๆครับตัวนี้มันเก่งมากเลยนะ Big Mushroom นะฮะ damage คือเวอร์จัดเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดู เป็นหนึ่งในตัวที่แรงที่สุดใน game แล้วนะสำหรับ ดี พี เอส นะฮะของเขานั่นเองนะฮะ เป็นตัวที่ตีแรงที่สุดหนึ่งในตัวละครที่โหดมากๆนะครับนี่ Radish อัปเกรดมันตีไกลมากนะครับมามามาปั๊บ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 เป็นไงเก่งไหมตัวเขา damage แรงครับแถมตีไวด้วยนะฮะ อัพอัพตัวนี้ด้วยแล้วกันนะฮะนี่ เออโอเคนึกว่าจะหลุดซะแล้วเมื่อกี้แต่ไม่หลุดหรอกครับชิวๆครับชิวๆอัปเกรดไปโอเคผมอัปเกรดสองตัวนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะวางเป็น Money Tree นะต้นเงินนะครับต้นเงินต้นทองนะครับ วางไปเลยต้นออกผลเป็นเงิน <laughs> โคตรดีเลยเนี่ยไอตัวนี้มันเก่งนะคือมันตีสองรอบนะครับตีสองทีซ้ายขวาซ้ายขวานะมันเลยจะเป็น damage ดี พี เอส ที่มันสูงอยู่นะครับ โอเควางไป Money Tree อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งรอก่อนแล้วกัน สามต้นก่อนนะฮะ อ่ามาแล้วมาแล้วนี่พวกนี้ชิวๆครับเห็นไงเห็นไหมคือแบบตบปั๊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 บสลบอะครับผมเออคือแรงจ้านะ อ่าอัปเกรดไป ไม่นะหลุดแล้ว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 โอ้โนโมเกิน เดี๋ยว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  อัพไม่ได้ด้วยอ่ะ โอเคอัพได้ละโอเคเออนึกว่าจะหลุดซะแล้วมา เดี๋ยวอัพเกรดเพิ่มนะครับ อัพเกรดเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยววางเพิ่มนะครับ ต้องวางเพิ่มเป็นสามตัวแล้วอย่างนี้ อ่านี่ฮะวางเพิ่มวางเพิ่ม มานี่ทีอัพเกรดไปรอบนึงนะครับแล้วก็ที่เหลืออัพตัวนี้นะครับอ่าเราจะค่อยๆแบบขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆนะครับในการปลูกผักของเรานะฮะนี่ฮะถ้าเกิดใครเบื่อปลูกผักแบบอย่างนั้นใช่ไหมมาปลูกผักอย่างนี้แทนก็ได้นะครับทุกคนอย่างนั้นอย่างนี้คืออย่างนั้นยังไงอ่ะ <laughs> ก็คือแบบปลูกเหมือน Grow a Garden นะทุกคนอันนี้เป็น Garden Tower Defense นะครับเจ๋งมากเจ๋งมาก อัปเกรดไปปั๊บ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 ไปเลยนะฮะโอเคนี่มาแล้วโอ้โห ผีส่งผีเสื้อก็มาเหอะครับต่อยสลบครับผมมาเลย อ่ามาเดี๋ยววางนี้ครับวางเป็นนี่ครับ laser plant นะครับต้องมา laser plant แล้วนะครับต้นเกมมา laser plant ไปก่อนนะฮะ laser plant มันโกงนะมันยิงจี๊ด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 อย่างกับหนูเลยนะทุกคนลองจี๊ดจี๊ดอย่างกับหนูเลย <laughs> เดี๋ยวคอยดูมันมีเสียงด้วยเออผมปิดเสียงไว้นี่หว่าลืมไปนะฮะผมไม่ได้เปิดเสียงไว้เพราะว่ามันเสียงมันดังนะ ไม่ได้เปิดเสียงไว้นะครับ เสียงไอ้ต้นไม้เงินมันติ้ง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 น่ารำคาญมากเลยทุกคนผมเลยไม่ได้เปิดเสียงให้ทุกคุณผู้ชมทุกท่านได้ดูได้ยินได้ฟังนะฮะโอเค มาโอ้หลุดไหมหลุดไหมหลุดหลุดหลุดเว้ยไม่เป็นไรครับหลุดแค่นี้ โอเคชิวๆครับหลุดแค่นี้ยังสบายบือสะดือโบอยู่ครับ อัปเกรดเพิ่มด้วย มาเลย มาเลยพวกแมงปอนี่แน่ยิงจี๊ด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 นี่ฮะเสียดายนะเขาไม่มีเอฟเฟกต์เลเซอร์ออกมาเออมันเป็นแค่เอฟเฟกต์การโจมตีเฉยอะน่าเสียดายมากโอเคเดี๋ยวผมจะวางนี่ไปด้วยนะครับนี่เป็นนี่ครับผม mushroom golem โอ้โหโคตรเท่ ไม่นะมันจะหลุดแล้ว damage ไม่ค่อยพอเท่าไหร่อะทุกคน ทำไงดีหลุดอืมผมว่าผมไหวอยู่แล้วมั้ง มามามา เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อแพ้นี่ขายหน้าเขาเลยทุกคนโม้ไปเยอะนะฮะ โม้ไปเยอะโอเค โอ้โหโม้ไปเยอะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้คือใจตกไปที่ตะตุ่มเลยทุกคนนะอัพตัวนี้ก่อนแล้วกันนะอัพตัวนี้ให้ตันก่อนนะครับ เมื่อกี้คือใจตกไปที่ตะตุ่มเลยนะคือแบบโม้ไปเยอะจริงๆนะ แล้วถ้าเกิดแพ้นี่คือจบเลยนะนี่วางตัวนี้สองตัวไปปึ๊บปึ๊บเป็นสปริงเกอร์นะครับ สปริงเกอร์ช่วยในการทำให้ผักเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับตีไวขึ้นนั่นเองนะทุกคนนี่อัพเกรดไปเลยนี่ตัวนี้ตัวนี้มันตีกว้างนะเป็นตีเป็นวงกว้างด้วยนะครับเก่งอยู่นะฮะแต่เหมือนจะไม่กว้างกว้างเท่าไหร่นะวงของมันนะโอเคอัพเกรดไปนี่อัพเกรดได้ขั้นสองแล้วเลยอัพสปริงเกอร์ด้วยนะครับ นี่อัพเกรดไปเลยปึ๊บปึ๊บสปริงเกอร์ตันแล้วนะครับ นี่โอ้ยโอ้โหโอ้โหหลุดอีกแล้วเว้ย หลุดอีกแล้วเว้ยหลุดอีกแล้วเว้ยทำไงดีเนี่ยมาก็วางต่อดีครับ ไม่ยอมหรอกครับไม่ยอมหรอกครับ มามามา มามามา มา ปึ๊บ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 วางไปครับ สำหรับหัวหอมของเราเอ้ยลาดิลาดิไม่รู้มันคือหัวหอมหรือเปล่านะโอเคแต่ที่แน่ๆคืออัปเกรดตัวนี้ก่อนนะครับ ขายทิ้ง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  นี่กดระยะไกลเลยนะฮะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรใช้ใช้ใช้พลังจิตนะครับนี่มันเริ่มใหม่แล้วเริ่มใหม่แล้วทุกคนเริ่มใหม่แล้วนะครับเริ่มชิวๆแล้วตอนนี้ มาอัปเกรดให้ตันตันแล้วครับผมตอนตัวนี้ damage ดี พี เอส คือ สามพัน เลยนะคือโคตรเวอร์นะตัวนี้ damage คือเวอร์จัดนะครับนี่ฮะตัวใหญ่มากด้วยนะนี่โคตรเท่นะ โอเคลุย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  นี่เดี๋ยวต้องวางโชว์หน่อย อุ้ยจะหลุดไหมจะหลุดไหมไม่หลุดหรอกครับอืมเฮ้ยเฮ้ย ไม่หลุดหรอกครับอะไรล่ะ <laughs> จะหลุดเอาซะแล้วเมื่อกี้ โม้ไปหน่อยเมื่อกี้นะฮะ นี่เอาเก็บตัวนี้ไปด้วยโอเคสองตัวนะฮะ อ่านี่ไหวแล้วไหวแล้วอย่างนี้ไหวแล้วนะครับตันแล้วโอเคสวย ตอนนี้ wave สามสิบสี่เลยทุกคนเป็นไงคือแบบชิวๆเลยครับหลังจากที่เราโดนหยามเกียรติมานะครับครั้งนี้แหละครับผมบอกเลยครับ ให้มาเหอะเออคือขิงหน่อยละกัน <laughs> ครั้งก่อนนี่คือพ่ายแพ้อย่างอนาถนะถึงขั้นต้องเลิกเล่นไปกลางคันเลยคือแบบ เฮ้ยสู้ไม่ได้นะครั้งนี้แหละชิวๆเลยครับทุกคนมามามาโจมตีไปป๊าบ อ่าโอเค วางได้สี่ตัวนะสำหรับตัวเห็ดนี้นะครับวางได้สี่ตัวนะฮะถือว่าวางได้เยอะอยู่ไหมก็เยอะอยู่นะสี่ตัวนี่ถือว่าเยอะอยู่นะครับโอเคมาเอาเกียรติไป วางวางสี่ตัวนะครับ damage วิละหมื่นสองนะครับสี่ตัวนะครับเพราะว่าสองตัวหกพันสี่ตัวหมื่นสองนะครับก็คือ ดี พี เอส ก็คือแรงมากครับ เล่นได้ชิวๆเลยนะทุกคน อ่าโจมตีไปนี่ฮะ สับประงกสับประงกฆ่ามันครับแล้วเรามีอันนี้นะครับเป็น speed sprinkler เลยทุกคนทำให้เพิ่มความไวอีกประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือโกงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ cooldown ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอย่างเวอร์บอกเลย ลุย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  โจมตีไปนี่ครับคือ monster ยังไม่ทันออกมาตายห่าหมดแล้วอ่ะเออดูดิคือไวเกินอ่ะ นี่เราเอาหัวนี่มาด้วยวางให้หมดเลยนะครับตอนนี้มีตัวอะไรวางให้หมดไปเลย ปึ๊บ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  โอเค ชนะครับชนะใสๆครับชนะใสๆครับ ชนะคือชนะแบบ easy อ่ะเออ <laughs> คือขิงเกินนะครับ ขิงข่าตะไคร้ใบตะหมูด อ่ะลุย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 ปับสลบไปดิครับสลบไปครับอืมอย่าห้าวกับพี่ไอ้น้องบอกแล้ว ชนะนะครับทุกคนเป็นไงง่ายมากเลยทุกคนครับได้เงินมาเท่าไหร่ไปดูกันดิ นี่ได้เงินเท่าไหร่เอ่ยมาดูกัน อ่าเจ็ดพันห้าร้อยโอ้โหรวยแล้วครับทุกคนเออรวยแล้วครับนี่ฮะเราสามารถมาซื้ออันนี้เออเนี่ยทุกคนผมสุ่มสิบครั้งทีเดียวได้นี่เลยฮะเป็น Speed Sprinkler นะโคตรโชคดีเลยทุกคนได้แถมได้ Sonic Boom มาด้วยนะคือแบบโคตรเวอร์นะฮะแต่ผมก็จะไม่ซื้อนะเพราะผมจะรออัปเดตนะครับนี่เขาจะอัปเดตในวันที่อีกสองวันนะครับทุกคนถึงจะอัปเดตนะผมจะรอเก็บตังค์ซื้อของพวกนี้แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีตัวไหนที่ผมอยากได้แล้วนะครับทุกคนนี่ฮะแล้วผมมีตัวนี้ด้วยทุกคนนี่ Big Mushroom นะครับหมดราคาไปแล้วนะครับซื้อไม่ได้แล้วครับตอนนี้มีแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวเท่านั้นนะครับทุกคนเอาง่ายคือก็สองหมื่นตัวแหละทุกคนนะครับเพราะงั้นใครที่อยากได้นะก็มาซื้อต่อได้นะครับอื้อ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 โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ไปเจอกันใหม่พันหน้าครับทุกคนเจอกันครับ